และตอนนี้นะครับเราก็มี SMS เข้ามานะครับผม SMS แรกเลยดีกว่าขอเพลง
ครับ
ลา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 ไปกับเธอ
อืม
ก็ใจมันหายจริงๆอ่ะมาลองกัน
ใช่
จากโฟร์-มดนะครับผม
ผิดนะน่ะ
ให้กับทุกคนจากมิวจังหวัดสมุทรสาครจ้า
จ้าอีกหนึ่งเพลงนะฮะทำไม
แป๊บนึงจังหวัดนี้มีด้วยเหรอ
อ๋อจังหวัดสมุทรสาครจ้า สมุทรสงครามจ้าด้วยทีหลังอ่ะ มีหลายจังหวัดละ
เพลงโค้ดต่อไป
<laughs> ไอ้ป๊อปนะอีกเพลงหนึ่งนะครับขอเพลงแค่ที่รักของ3
คนต่อไปครับ
2 1 นะครับจากน้อง
ครับ หอวอให้กับตัวเองครับผม ทำไมครับคุณทำไมครับ
เกือบอ่านออกอากาศไปแล้ว
อ่ะ
ห
อ๋อ
วอเป็นตัวย่อของน้องเขา
หอจุดวอจุดอให้กับตัวเองเข้าใจไหมครับคุณ
วจุดอ โอเค ทีหลังพิมพ์มาแบบนี้เดี๋ยวต้องอ่านก่อนแล้ว เกรงว่าจะผิดออกอากาศนะครับ
โอเค เดี๋ยวจะไม่ดีไป
จะไม่ดีไปนะครับ
โอเคครับผมงั้นเราไปฟังเพลงกันเลยดีกว่าครับ